ไลม์ดีอย่างไร ลองดูคลิปนี้
สวัสดีครับ ผมเคนโดคุงครับ แล้วก็วันนี้หายหายจากรีวิวไปนานเลยเนาะ <laughs> ก็กลับมารีวิวอีกครั้ง คือช่วงนี้ติดติด Kingdom Hearts สามไง เออเพิ่งซื้อมาเพิ่งซื้อมาเล่นก็คงเห็นว่า live stream ไปสักพักแล้ว <laughs> เออ ก็วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Lime นั่นเอง Lime ไม่ใช่ Lime นะ Lime Lime ที่แปลว่ามะนาว โอเคนะ ซึ่ง Lime นั้นก็ถือเป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์ทางรูปร่างก็คือเป็นออกแนวโลลิเอาง่ายๆเลยนะ <laughs> ออกแนวโลลิ เอฟ บี ไอ อย่ามาอย่ามาบ้านตูนะ please ก็สไตล์โลลี่เป็นเด็กๆ น่ารักป้อมๆ ตั้งแต่ บี ซี แล้วเออซึ่งมาในเซิร์ฟนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เป็นสาย heal เนาะอย่างที่เห็นกันเป็นสาย heal แต่ละคนที่เล่นสักพักเราคงเห็นแล้วว่าไลม์ตัวเนี้ยนอกจาก heal ได้แล้วยังถือเป็นตัว damage กึ่งกึ่ง damage ได้เลยนะ ช่วยเสริม damage ได้ เดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นได้ทั้งตัว heal และตัวเสริม damage ได้อย่างไรนะเดี๋ยวมาดูกัน
私の名前はライム・セレニティ。ルーズ聖騎士団の一員です。
สกิลที่หนึ่ง Blaze ซึ่งสกิล Blaze นั้นก็เป็นสกิลที่ heal ได้ heal แรงไหมก็ระดับหนึ่งนะ ถ้าเทียบความแรงก็มันก็เบากว่าเอมี่แหละ แต่ข้อดีของอีกอย่างหนึ่งก็คือ พอ heal เสร็จปุ๊บ สกิลจะแปลงเป็นสกิลใช้โจมตีได้นั่นเอง ซึ่งเป็นสกิลชื่อว่า Holy Smash Holy Smash นั้นก็เป็นการโจมตีในพื้นที่ในพื้นที่นั้นที่เราเลือก ซึ่ง อ่ะ อย่างแรกเลย Holy Smash ถ้าเกิดศัตรูนี้โดนสกิลปุ๊บ จะได้รับความเสียหายเวทเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง โดนโจมตีเวทแรงขึ้นนั่นเอง เป็นเวลา ห้า วินาที ก็ถือว่าช่วยเสริม damage เวทได้ เออ ลงกระทีมเวทโอเคอยู่ แล้วก็หากเพื่อนอยู่ในพื้นที่สกิล อย่างเช่น เราใช้สกิลเนี้ย สกิลโจมตีแล้วในพื้นที่โจมตีเรามีเพื่อนเราอยู่ เพื่อนนั้นก็จะได้อานิสงส์ก็คือได้เกราะเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก Max เอช พี ของตัวไลม์นั่นเอง ก็โอเคเลยนะ ถ้าเกิดปั้นปั้นไลม์ให้มี เอช พี เยอะๆ ก็จะช่วยเรื่องนี้ ช่วยสกิลนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อโจมตีโดนศัตรู สกิลนี้ก็จะ heal เน้นนะ จะ heal ตามจำนวนศัตรูที่โดน โดยคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนศัตรูหนึ่งตัวโจมตีโดนศัตรูหนึ่งตัวก็คือบวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage เวทของตัวไลม์นั่นเอง แต่ว่าได้สูงสุดแค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จาก Magic Attack เพราะฉะนั้นก็ถ้ายิ่งโดนศัตรูเยอะก็ยิ่ง heal แรงนั่นเอง จากสกิล Holy Smash เป็นสกิลที่แบบมีฟังก์ชันเยอะเลยนะ สร้างเกราะเลือดได้ ถ้าเกิดทำ combo ดี สร้างเกราะเลือดได้ heal ได้อีก แล้วก็ช่วยเสริม damage เวทได้อีก เออ ถึงจะช่วง ห้า วิก็เถอะ แต่ก็ถือว่าโอเคเลยนะ สกิลมันฟังก์ชันเยอะมาก
勝ち負けは重要ではありません。正義が重要なのです。
ต่อมาสกิลที่สองก็คือ Glory นั่นเอง สกิลนี้ก็คือเป็นสกิล heal ตรงๆนั่นแหละ heal ไม่ได้แรงมาก แต่ข้อดีของมันเลยคือล้าง debuff ก็ถ้าทีมติดสถานะอะไรอยู่แข็งเขิง stun อะไรก็ว่าไป ถ้าหลายใช้สกิลนี้ปุ๊บล้าง debuff ทุกอย่าง แล้วก็เพิ่มสถานะต้าน debuff ได้อีกเป็นเวลาสามวินาที ไม่ใช่ไม่ได้แย่เลยนะ ต้าน debuff สามวินาที ก็ถือว่าเป็นสกิลแบบให้ทีมเอาตัวรอดได้ดีเลยนะ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเด็ดใน พี วี พี พี วี พี เยอะเลยอะ พี วี พี อะประโยชน์เยอะเลย ล้าง buff ได้อะไรงี้ ถ้าเกิดมีคนสวนมาสวนสถานะมาแล้วก็ใช้ Lime สกัดได้เลย
悪に屈服しない強い力が必要なのです。
แล้วก็สกิล ulti Liberation ก็เป็นการโจมตีศัตรูในพื้นที่ที่กำหนดก็แรงไหมก็ระดับนึงอะระดับตัว heal ก็คงหวัง damage ได้ไม่ได้ได้ไม่เยอะหรอกเออแต่ข้อสำคัญก็คือ ulti นี้จะ heal เพื่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ heal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี heal ไปครึ่งหลอดทุกตัวเอาง่ายๆเออแล้วก็ล้าง debuff และเพิ่มต้านสถานะให้ทีม แปด วินาทีเออแล้วสกิลต้าน debuff ของเออ Lime อะทุกสกิลทั้งสกิลปกติสกิล ulti ลบ buff ไม่ได้นะ ใช้สกิลลบ buff ของพวกอะไรอะของพวกคลีโอเงี้ยเออคือลบไม่ได้นั่นเอง ถือว่ามีประโยชน์มากมีประโยชน์มาก
一緒に行きましょう、先輩。
สุดท้ายสกิล passive ก็คือ Oracle passive นางมีประโยชน์อะไรบ้าง มาดูกัน ทุกครั้งที่ตีปกติจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ตีปกติที่เป็นตีไกลนะ เป็นการตีไกล จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ heal heal ทั้งปาร์ตี้นั่นเอง ก็ heal heal แบบนิดๆหน่อยๆ เออ ตีแค่ตีปกตินะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดศัตรูอยู่ใกล้ตัว Lime เมื่อไหร่ จากตีไกลจะเปลี่ยนเป็นการตีระยะประชิดเป็นตีใกล้นั่นเอง พอตีใกล้ปุ๊บเพิ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ heal ให้ปาร์ตี้ เออ ก็ถือว่ามีประโยชน์เลยนะ ตีปกติ ถ้าเกิดใส่เร็วอ่ะ ใส่เซตเพิ่มความเร็วโจมตีอ่ะ น่าจะได้ heal กระหน่ำ summer sale อยู่เหมือนกัน เออ เก๋ๆโอเก๋อยู่ แล้วก็ถ้าหากมีเพื่อนที่ใกล้ตาย แล้วก็หรือโดน damage ปางตายเอาง่ายๆ ปาร์ตี้ในทีมตัวนั้นก็จะได้รับ buff อมตะ ห้า วินาที ห้า วินาทีปุ๊บ ได้ heal เพิ่มมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ถือว่ามีสกิลกันตายให้เพื่อนได้อีก ประโยชน์เยอะเลยนะ ตัว heal ตัวเนี้ย เออ เก๋ๆเลย
起きましょう。気持ちのいい朝ですよ。
ก็เท่าที่ดูข้อดีหลักๆเลยก็คือเป็นตัวแบบล้าง buff เลยอะล้างแบบ cleansing เลยแบบโยนโยน debuff มานางล้างหมดล้างจนเกลี้ยงอ่ะเออเป็นตัวล้าง buff ชั้นดี แล้วก็มีมี damage ในตัวนะ ถือเป็นถ้าเกิดใน พี วี พี ก็แบบเป็น damage ขัดแข้งขัดขาได้อะจริงๆมัน damage ก็ไม่ได้ถึงกับแรงมากนะ แต่ก็ถือเป็น damage ได้อะเออแล้วก็มีสกิลที่ support damage เวทด้วยเช่นกัน มีเปิดเกราะเวท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละเออทำให้ตีเวทแรงขึ้น แต่ก็มาด้วยข้อเสียก็คือพอมีพวกล้าง debuff อะไรเงี้ยก็เหมือนมันทำให้ลดทอนการ heal อ่ะเออก็โดนปรับสกิลมาให้ heal ได้ไม่แรงเท่าที่ควรนะเขาเรียกไง heal ได้ไม่แรงไม่แรงมากนะเอมี่จะ heal แรงกว่าเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับเอมี่ก็คือจะไม่มีในส่วนของเพิ่ม เอส พี นั่นเอง ตรงนี้ไลม์จะไม่มีนั่นเอง ประมาณนี้ ถ้าให้แนะนำเซตนะ เออถ้าส่วนตัวชอบเรื่องเนื่องด้วย passive ที่แบบตีปกติ heal เงี้ยก็ก็ก็ชอบเซตเขียวเหมือนเดิม เออ อะไรที่มันแบบตีปกติแล้วมันส่งผลน่ะ เราเราอยากจะใส่เซตเขียวนะ เออ เพื่อให้มันแบบส่งผลได้ heal บ่อยๆขึ้น เออ อะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าเกิดอยากใส่เซตน้ำเงินเพิ่มความถึกอันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่เลย
正義は必ず勝ちますから。
ก็สรุปไลม์นั้นก็ถือเป็นตัว heal ที่ดีมากเลยระดับหนึ่ง ดีมากเลยนะ มี heal มีกันตายให้เพื่อน มีเรียกว่าไง ล้าง debuff ให้เพื่อน ป้องกัน debuff ให้เพื่อน ทำให้เพื่อนไม่ติดสถานะใดๆก็ตาม เออ ถ้าใช้สกิลดีๆแบบล้างล้างรัวๆ เป็นตัวแบบ safe มาก แต่อาจจะ heal ได้ไม่แรงเท่าเอมี่นะ เออ ถ้าเทียบกับเอมี่อาจจะ heal ได้ไม่แรงเท่าเอมี่ แต่ประโยชน์ใช้สอยแบบมันไปได้ทุกที่เลยนะ ถ้า adapt จริงๆอ่ะ มันไปได้แทบทุกที่เลยนะ ถ้าเกิดคนที่ยังไม่มีเอมี่อ่ะ ปั้นไลม์ก่อนดีกว่า เออ จริงๆนะ ถ้าเกิดคนที่ไม่มีเอมี่เลยนะ เพิ่งมาเล่นน่ะ ปั้นไลม์ก่อนน่าจะดีที่สุด เพราะว่าอย่างถึงแม้จะไม่มีแบบเพิ่ม เอส พี อะไรเงี้ย แต่ว่าไลม์อ่ะมันล้าง debuff ได้ มีสกิลการตายให้เพื่อน มี damage เสริมอีก ถือเป็นตัวแบบครบเครื่องเลยนะ ถ้าถ้าดูอ่ะมันตัวครบเครื่องมากเลยนะ เออ พี วี พี ก็ถือว่าดีเลย ล้าง debuff ให้เพื่อนได้ เออ เพราะเพราะใน พี วี พี อ่ะหรือมันมีตัวแบบติด slow อะไรอย่างเงี้ย เออ ติดใบติด stun อย่างเงี้ย เออ เอาไลม์ไปล้างได้เลย เออ แล้วแบบลงดันมันก็จะมีพวกสถานะอะไรอีก เออ ไลม์มันก็จะถือว่ามีประโยชน์ มีประโยชน์นะ ก็เป็นตัวอเนกประสงค์นั่นเอง ไปได้ทุกที่อ่ะ เออ คิดว่าไปได้ทุกที่เลย ถ้าไม่มีเอมี่ปั้นไลม์ก่อนดีกว่า ส่วนตัวนะ เออ
私たちの勝ちです。
แล้วทำไมคงเห็นว่า เฮ้ย ทำไมไม่รีวิว จินก่อนล่ะ เฮ้ย จินมันหาง่าย น่าจะรีวิวคนอื่นดูก่อนนะ จริงๆก็อยากอะแต่ แต่ แต่เดี๋ยวดูนี่ ดูนี่ ดูนี่ คือเห็นที่ เห็นสิ่งที่ <laughs> คือห้าสิบใบไม่มา ห้าสิบใบไม่มา กูเลยงอนจินอยู่ตอนเนี้ย <laughs> กูงอนจินอยู่ ไหนก็ไปไปจิน ไม่สนใจแล้ว <laughs> ก็จบไปแล้วกับการรีวิว เสียงก็อาจจะเป็นหวัดหน่อยนะ <laughs> มาอัดตอนดึกอ่ะแม่งก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe ได้ที่ช่อง KendoKung นะครับ กดไลค์ กด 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 Subscribe ด้านล่างให้ด้วยนะ นะ ถ้า ถ้า ถ้ากด Subscribe เดี๋ยวส่ง ส่งอะไร ส่งอะไรดีวะ ส่งลูกอมให้หนึ่งเม็ดผ่าน Kerry Express โอเคนะ <laughs> คุ้มไม่ได้ค่า ค่าส่งกูคุ้มไหม ก็ช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยได้ทำคลิปนะ ขอบอกไว้ก่อน ช่วง คือช่วงนี้ติด Kingdom Hearts โอเคป่ะ เออ แต่ถ้าเกิดเจียดเวลามาทำคลิปได้ก็ ก็จะพยายามนะ <laughs> อย่าเพิ่งหายไปนะ ถ้าเกิดแบบไลฟ์ Kingdom Hearts อะไรอย่างเงี้ย คืออยากเล่นมานานแล้วก็อยากไลฟ์บ้างอะไรบ้าง เออโอเคนะ ก็ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็รอติดตามคอนเทนต์ในภายภาคหน้าว่าจะมีคอนเทนต์ Grand Chase หรือคอนเทนต์เกมอื่นๆ หรือคอนเทนต์แนวอื่น อะไรเพิ่มเติมก็ติดตามได้ฮะ ก็ไว้เจอกันครับ
ちょっと待って。